สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ วันนี้มาอวดงาช้างแคระ หรือเทพพิทักษ์เงิน สายพันธุ์นี้นะคะ ก้านใหญ่ อวบ แล้วก็แตกหน่อเลี้ยงมานานแล้วเขาไม่แตกหน่อ งาช้างแคระหรือเทพพิทักษ์เงิน เป็นว่านมงคลที่ น่าปลูกนะคะเพื่อนๆคะอยู่ได้ทั้งที่ร่มรำไร ได้ทั้งในอาคาร แล้วก็ รับแดด 100% อยู่ได้หมดค่ะ ปรับตัวได้เก่งมากเป็นไม้มงคลที่ฟอกอากาศได้ดีเยี่ยมเลยนะคะ ความสวยงามความเป็นมงคลของเขา เทพพิทักษ์เงิน เป็นอีกชื่อหนึ่งนะคะของ ว่านงาช้างสายพันธุ์นี้ว่านงาช้างมีหลายสายพันธุ์มากนะคะ ดูความงามดูลายของเขานะคะ สวยงาม แล้วก็ รุ่นนี้ก็ให้ปุ๋ย ในสวนผสมเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ ใช้รดต้นไม้แทบทุกชนิดเลยค่ะ ทุกอย่างเลยค่ะ ในสวนในบ้านรุ่นนี้นะคะ สูตรนี้ใช้ได้หมดนะคะเพื่อนๆคะเดี๋ยวท้ายคลิปจะ ทำให้ดูเนาะ ดูเขาแตกหน่อปลูกมานานแล้วนะคะปลูกมานานแล้วเป็นปีแล้วค่ะ แต่ว่าที่แตกหน่อนี่ก็งามขึ้นเรื่อยๆก็ใช้เวลาอยู่นะคะหลายเดือนอยู่นะคะกว่าที่จะได้หน่อใหญ่ ถ้าลักษณะอย่างเงี้ยแยกหน่อไปปลูกได้ แล้วก็วิธีการขยายพันธุ์ ที่ได้ผลแล้วก็งามเร็ว ปลูกแล้วงามเลยก็คือการแยกหน่อไปปลูกใหม่ แต่ว่าแล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือ ดึงเอาใบแบบนี้ค่ะ เอากิ่งแบบนี้ไปปลูกไปชำแต่ว่าใช้เวลานานมากนะคะเพื่อนๆคะใช้เวลานานมากรุ่นนี้ยังทำไม่สำเร็จนะคะก็เลยไม่ได้ทำคลิปว่า แยกใบแบบนี้แยกก้านเขาแบบนี้ไปปลูก ไปชำ เพราะว่าชำมา2 เดือนแล้ว อีกชุดหนึ่งชำ3 4 5 เดือนแล้วค่ะยังไม่แตกหน่อออกมายังไม่โชว์ออกมาเลยว่าเขาติดแล้วแต่ว่ามีรากนะคะแต่ไม่ออกหน่อออกมา แต่ว่าวิธีการ ขยายพันธุ์ที่ได้ผลและงามเร็วก็คือแยกหน่อแบบนี้ค่ะไปปลูกเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาทำการแยกหน่อไปปลูกทำแบบไหนถึงจะไม่เน่า ชำแล้วรอด แต่ว่าถ้าจะทำในคลิปนี้ก็จะยาวไป รุ่นนี้ใช้ตัวช่วยนี้นะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปจะทำให้ดูว่าส่วนผสมมีอะไรบ้างแต่ว่าส่วนผสมก็ มี ในการใช้ก็ ไม่ได้มีสูตรเดียวเสมอกันนะคะเท่ากันนะคะเพียงแต่ว่าเราก็ใช้ ในทุกอย่างทุกครั้งที่ทำน้ำตัวนี้นะคะ รดน้ำต้นไม้ งาช้างแคระสายพันธุ์นี้นะคะสายพันธุ์ หรืออีกชื่อหนึ่งของเขาเทพพิทักษ์เงินแตกหน่อแตกต้นใหม่ ออกรากแล้วก็งาม งามจนปลิดูนะคะเพื่อนๆคะงามจนปลิแต่ก็แข็งแรงรุ่นนี้ก็ยังใช้รถอยู่นะคะถึงจะ งามอย่างนี้ก็ยังใช้รถอยู่ ก็คือใช้อาทิตย์ละครั้ง งามเกินบรรยายจริงๆใช่ไหมคะเพื่อนๆคะ มาชมกันค่ะว่าในส่วนผสมมีอะไรบ้าง ส่วนผสมที่ใช้เร่งหน่อให้เขาออกเร็วนะคะวันนี้ไม่มีน้ำซาวข้าวปกติจะใช้น้ำซาวข้าวนะคะ ก็จะใช้ ในส่วนผสมเดิมพอใช้ไม่หมดก็จะใส่ขวดเอาไว้ส่วนขวดที่ใส่เอาไว้ก็จะเจาะรูแบบนี้ค่ะโดยใช้ตะปูนะคะรุ่นนี้ทำคลิปเอาไว้แล้วนะคะเรื่องการ ทำกระบอกฉีดน้ำใช้เอง ก็เหลือแค่นี้ ก็เขย่านะคะใช้ไม่หมดก็เก็บเอาไว้ ก็จะเทใส่ลงไปในน้ำที่เตรียมเอาไว้นี่ประมาณ1ลิตรนะคะ ก็ใส่ไปประมาณ3ช้อน ทีนี้เปลือกไข่ ที่เรากิน แล้วก็เก็บเปลือกเอาไว้ตากแดดให้แห้งแล้วก็เอามาตำให้ละเอียดเอาไว้แบบนี้ค่ะ วันนี้มีเปลือกไข่อยู่แค่นี้ก็จะ1 2ไข่ เปลือกไข่2ช้อน แล้วก็จะมี ผงชูรส ใส่ไปช้อนเดียวนะคะเพราะว่าน้ำ ตัวนี้เราไม่เยอะแล้วก็มียาคู ก็ใส่ไปช้อนหนึ่ง แล้วก็มีเครื่องดื่มบำรุงกำลังยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ใส่ไปช้อนหนึ่ง แล้วก็ไข่สด สูตรนี้ทำเสร็จแล้ว รดต้นไม้ได้เลยนะคะ พอได้เปลือกไข่แบบนี้รุ่นนี้จะเอาไปตากแดดให้แห้งแล้วก็เอาไว้รวมๆกันแล้วใช้คราวต่อไป ตีไข่ให้แตก ละเอียดเลยนะคะ แล้วก็เทใส่ไปในน้ำ ในส่วนผสม คนให้ละลายเข้ากันดี ทุกส่วนของส่วนผสมนะคะเพื่อนๆค่ะคนให้ละลายเข้ากันดี หลังจากนั้นก็ รดน้ำได้เลยรดต้นไม้ได้เลย เทพพิทักษ์เงิน หรืองาช้างแคระสายพันธุ์นี้นะคะ รุ่นนี้ใช้ส่วนผสมตัวนี้ รดอาทิตย์ละครั้ง แล้วก็ ปุ๋ยขี้วัวปุ๋ยคอกนะคะใส่เดือนละครั้งพอใส่ปุ๋ยขี้วัวเสร็จปุ๋ยคอกเสร็จก็จะ รดน้ำ ในส่วนผสมของอันนี้ลงไปเลย ทีนี้ เพื่อนๆสังเกตนะคะ เหมือนเขา อ้วนเร็วทีนี้ตัวกาบหุ้มตัวนี้ก็แยกออกกัน คือเขา อ้วนมาก กิ่งเขาใหญ่มากค่ะเพื่อนๆค่ะ แต่ว่าเขาก็ยังแบบดูแข็งแรงคือ เขาเรียกว่าปริแตกเนาะ โตจนปริ แต่ว่ารุ่นนี้ก็ยังใช้ปกตินะคะเพราะว่าก้านเขา ตัวเนี้ย แข็งแรง งาช้างตัวนี้แข็งแรง <laughs> ปลูกต้นไม้ทำให้เรามีความสุขนะคะเพื่อนๆค่ะ จิตใจชุ่มเย็น มีสิ่งดีๆมีประโยชน์มาแบ่งปันกันทุกวันค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปดีๆต่อๆไปของLunee Channelค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ